ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Spacail กับผมฟีรัศนนท์นอสุวรรณนะครับทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 นะฮะอย่าเพิ่งเบื่อกันเพราะว่าทุกวันนั้นนะครับเราจะอัปเดตเรื่องราวข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงข่าวเด็ดๆแซ่บๆนะฮะที่เป็น issue กันสำหรับช่วงแรกก็คือในช่วงของบันเทิง On Stage ครับ เป็นข่าวใหญ่ช็อกวงการบันเทิงไทยครับหลังจากอัยการฝ่ายคดีพิเศษมีคำสั่งฟ้องคดีดีเจแมนใบเตยกับพวกในความผิด 3 ข้อหาในคดี Forex3D ครับแม้ว่าครอบครัวนั้นจะยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวแต่ศาลนั้นได้พิจารณาแล้วว่าไม่อนุญาตนำไปสู่การไร้ซึ่งอิสรภาพของสองสามีภรรยาดังโดยดีเจแมนนั้นจะถูกนำตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพส่วนใบเตยนั้นจะถูกนำตัวไปที่ทัณฑสถานหญิงกลางนั่นเอง สำหรับเส้นทางคดีดีเจแมนใบเตยครับเกิดขึ้นจากคดี Forex ครับผมที่ก่อนหน้านี้นั้นพิงกี้นางเอกดังพร้อมด้วยพี่ชายและก็แม่ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมมีผู้เสียหายจำนวนกว่า 9,000 คนมูลค่าความเสียหายมากกว่า 2,400 ล้านบาทและเมื่อมีการขยายผลครับมีการสืบข้อมูลพบว่ามีผู้เกี่ยวข้องร่วมด้วยอีกส่วนหนึ่งโดยปรากฏชื่อเป็นดีเจแมนและก็ใบเตยอยู่ในนั้นด้วยครับทำให้สองสามีภรรยานั้นถูกจับตามองและถูกหยิบข้อมูลครั้งอดีตมาตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์กับนายอภิรักษ์ผู้บริหาร Forex3D โยงเรื่องเส้นทางการเงินและหลังจากที่พิงกี้ถูกจำคุกนั้นครับดีเจแมนและก็ใบเตยนั้นได้เข้าพบและก็ยื่นหลักฐานกับเจ้าหน้าที่ตามกระบวนการขณะเดียวกันนั้นทั้งสองคนก็โดนสังคมจับผิดตั้งคำถามอย่างต่อเนื่องประเด็นดังกล่าวครับทำกระทบงานของทั้งคู่ขณะเดียวกันนั้นเรื่องกระบวนการทางกฎหมายก็ดำเนินการต่อไปกระทั่งมีการนัดฟังคำสั่งศาลแต่ก่อนที่จะถึงวันนัดนั้นครับทั้งสองคนได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนทั้งน้ำตากล่าวถึงความสัมพันธ์กับอภิรักษ์และก็ชี้แจงเส้นทางการเงินพร้อมเตรียมหลักทรัพย์ประกันตัวแต่ทว่าครับการนัดฟังคำสั่งศาลต้องเลื่อนออกไปจากวันที่ 10 เมษายนเป็นวันที่ 9 พฤษภาคม 2566 เนื่องจากใบเตยนั้นเกิดปัญหาสุขภาพจนกระทั่งวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับอัยการฝ่ายคดีพิเศษมีคำสั่งฟ้องคดีทั้งคู่และก็พวกนำไปสู่การไร้ซึ่งอิสรภาพถูกนำตัวไปอยู่ในเรือนจำดังรายงาน ไม่พูดถึงเธอคนนี้ไม่ได้ครับสำหรับนางเอกดังซุปเปอร์สตาร์อย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ครับที่ตอนนี้นั้นอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้พร้อมอวดลุคเฉี่ยวๆแซ่บๆเซ็กซี่นอกจากจะเปลี่ยนสีผมให้ร้อนท้าแดดกันแล้วเธอเผยภาพสวยๆที่ทำอ้าปากค้างให้ชมกันด้วยครับกับลุคของเธอที่ท่อนล่างนั้นเซ็กซี่เกินต้านเป็นบิกินี่ตัวเดียวพร้อมกับถุงน่องสีดำแบบแนบเนื้อเดินสับๆบนท้องถนนจนหลายคนต้องเหลียวหลังมองกันเลยทีเดียวครับและเมื่อเธอโพสต์ลงInstagramนั้นทำเอาคนบันเทิงและก็แฟนคลับนั้นต่างมากดไลค์คอมเมนต์สนั่น IG เลยเรียกว่าร้อง OMG กันได้เลยไม่คิดว่าจะแซ่บได้ขนาดนี้ และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะครับมาเอาใจใส่นางงามกันบ้างเผื่อว่าใครนั้นอยากจะสวยแบบมงลงเหมือนเธอคนนี้นั่นก็คือเฟิร์สหวังนั่นเองครับไปดูกันสักหน่อยครับว่าเคล็ดลับความสวยแบบมงลงของเธอนั้นเป็นยังไงติดตามกันครับ
หลักๆ เลยที่เฟิร์สจะทำทุกวันนั่นคือการทานวิตามินเฟิร์สก็จะทานเป็นคอลลาเจนแล้วก็เป็น Q10 แล้วก็เป็นวิตามินซีค่ะเฟิร์สทานปกติเลย แต่ว่า อาจจะมี balance ของมันนะคะ วันนี้อาจจะทานเยอะ พรุ่งนี้อาจจะลดลงมา คือเฟิร์สค่อนข้าง enjoy กับการกินมาก ๆ การนอนหลับพักผ่อน แล้วก็ทานน้ำทานวิตามินเป็นส่วนใหญ่ ฉะนั้นเรื่องของการออกกำลังกายก็จริง ๆ ตาม mood ตามอารมณ์เลยค่ะ แล้วแต่ feel คือเฟิร์สก็ไม่อยากจะมา fix ถ้าทำแบบเนี้ยมันก็จะสามารถทำ keep ทำต่อไปได้เรื่อย ๆ ค่ะ
นอกจากนี้นะครับเฟิร์สหวังยังมีเคล็ดลับความสวยอีกเพียบเลยสามารถไปชมกันได้นะฮะในเทปบันทึกภาพของรายการเลิศมงลงทางคมชัดลึกนะครับและสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดคุยกับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มสุดฮอตนะฮะนั่นก็คือหนุ่มเบิ้ลปทุมราชนั่นเองครับที่บอกเลยว่าเป็นอีกคนนะฮะที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานและก็ก้าวผ่านในชีวิตของเรื่องของดราม่ามาเยอะเหมือนกัน ซึ่งเรื่องราวต่างๆนั้นนะฮะสอนให้เขาได้เรียนรู้อะไรบ้างไปติดตามกันครับ
จริงๆเราสามารถนั่งฟัง life coach หรือว่าเรื่องราวต่างๆได้ แต่เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถแก้ปัญหาตามสิ่งที่เรายังไม่เคยเจอ แต่พอเราได้เจอด้วยตัวเองได้สัมผัสด้วยตัวเอง แล้วก็ได้แก้ปัญหาด้วยตัวเอง จนมันโตมามันก็สามารถพอเราเจอปัญหาเดิมๆเราก็สามารถหยิบจับส่วนที่เราเคยเจอมาแก้ไขได้ ถ้าเราดราม่าวันไหนในโซเชียลเราก็จะบอกว่าถ้าเราผิดจริงเราก็ต้องขอโทษเขา แค่นั้นแล้วก็อยู่ในวงการได้ แต่ถ้าเราแก้ตัวไปถ้าเราทำจริง เราก็ไม่มีพื้นที่อยู่อยู่ดี แต่ถ้าวันไหนที่เราไม่ได้ทำแล้วเขาว่าเราก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียหรือกฎหมายไป เราก็แค่ไม่ต้องไปวุ่นวายไปใจร้อนใส่คอมเมนต์กับคนที่เราไม่รู้จัก และคนไหนที่เรารู้จักแล้วเขาสั่งสอนเราในทางที่ดีเราก็ต้องเอากลับมาปรับปรุงมากกว่า ผมว่าแค่นี้มันก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนในชีวิต
เชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่นะฮะก็ได้ข้อคิดดีๆจากหนุ่มเบิ้ลกันไปเรียบร้อยนะฮะคนไหนที่ติดตามหนุ่มเบิ้ลนะฮะบอกเลยว่าปีนี้นั้นมีงานชุกมากๆเลยทีเดียวทราบมาว่าตอนนี้คิวยาวถึงปีหน้าเลยทีเดียวนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจากกันไปขอบคุณไปด้วยนะฮะกับแชมพูปีผมขาวแคบิวลาไปแล้วสวัสดีครับ